ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม PokeTown นะครับ คลิปนี้เราก็จะมาจับ Entei กัน แล้วก็อยู่ในช่วงสัปดาห์ของอีเวนต์ด้วยนะครับ เราก็จะได้ของนะฮะ ถ้า login ครบนะครับ ผมก็ได้มาแล้วนะ Snorlax คือเขาแจกนะครับ แล้วก็มีบางกีฬาด้วยแต่ยังไม่ได้นะฮะ ถ้า login ครบ 12 เอ้ย 11 วันก็จะได้ลูคาริโอด้วย แล้วถ้าครบ 14 วันก็จะได้ปูเทล่าด้วยนะครับ โอเค เรามาดู Snorlax ก่อนดีกว่านะ ก่อนจะไปจับ Entei นะครับ เหมือนจะมีให้จับแล้วก็คนลุมล้อมเต็มเลยนะฮะ นี่ Snorlax เป็นโปเกมอนประเภทระดับ S เลยนะฮะ ก็ระดับ S นั่นแหละนะครับ นี่นะครับ Entei เกิดตรงนี้นี่เองนะฮะ ก็โอเคเรามาหากันเลยดีกว่านะครับ ผมคงไม่เดินหาเนาะ ผมจะใช้ใบหานะครับ Entei เลเวล 23 นะครับ ผมก็เตรียมโปเกมอนก่อนเลยดีกว่านะฮะ มาดูว่ามันจะจับได้จริงไหมนะ ขอเป็น <laughs> อะไรดี โอเค เอาลิซาโดะนะครับ เข้ามา แล้วก็เอากิงก้านะครับ ไว้หน้า ไว้ก่อนนะฮะ น่าจะเป็นอย่างนี้นะฮะ โอเค ขึ้นแล้วนะครับ โอเค มาหากันเลยดีกว่านะครับสำหรับ Entei มันต้องมีนะฮะ ไม่เจอนะครับ ไม่เจอ เฮ้ย แต่นี่โปเกมอนระดับ B นะฮะ ก็กลายร่างมาแล้วนะ ผมไม่เอานะฮะ ผมจะเอา Entei นะฮะ ก็ 16 ใบไม่รู้ว่าเจอหรือเปล่านะครับ โห หินมีน้อยด้วยนะครับ ผมไม่ได้ออนถึงเวลา โอ้ยังเงียบเลยนะฮะ ปั๊บ โอ้โห เหมือนจะไม่เจอนะฮะ ได้อีกแค่3ทีนะครับ ดูทรงแล้วนะฮะ น่าจะเป็นเช่นนั้น ยากจริงๆนะครับสำหรับ Entei ขอเถอะ โผล่มาหน่อย <laughs> ตาสุดท้ายนะครับ มันซื้อเพิ่มไม่ได้นะฮะ นอกจากรอเวลานะครับ โอเค หรือทำกิจกรรมบางกิจกรรมนะฮะ เราก็กดไม่ได้นะฮะ อ๋อ ซื้อได้ จัดไปฮะ ในเมื่อซื้อได้เราก็ต้องจัดนะครับ เพิ่งรู้นะฮะ โอเค สตามิน่า <laughs> ไม่ออกจริงๆเหรอ ซื้ออีกนะฮะ สีอีก100เพชรเลยนะครับ ไป ก็มีอยู่ใบอยู่เหลืออีก5ใบนะครับ ออกยากจริงๆนะฮะสำหรับโปเกมอนระดับ S จบแล้วฮะ จบแล้วคือเราไม่สามารถซื้อได้อีกนะฮะ เพราะว่ามันจำกัดจำนวนซื้อต่อวันนะครับ ก็เดินผมว่ามันไม่น่าเจออะนะฮะ คือน่าจะเดินหลายร้อยหลายพันรอบอยู่ครับ ถ้าจะให้เจอจริงๆนะฮะ ก็ระดับ B นะครับสำหรับตัวนี้ โอเค ผมฆ่าไปเลยแล้วกันนะฮะ โอ้โหไวกว่านะ ไวกว่านะ อ้าวทำ damage ไม่ได้ด้วย อ่ะอันนี้ละกันนะครับ โอเค บวกคีอ่ะบวกคีก็เท่านั้นนะครับ เก่งค่าโหดกว่า <laughs> นี่แหละคือเก่งกล้านะครับ เดี๋ยวเดินหาอีกสักหน่อยนะครับให้ stamina หมดนะครับ โอเค ดูดเลือดครับผม ดูดไม่ติดอีกนะฮะ โอเคเอาตัวนี้มาต่อยนะฮะ ว่าไงครับสล็อตคุณสล็อต double click เข้าไป เรียบร้อยนะฮะ ก็เหลืออีก19นะฮะเดินจนกว่า เจอเลยแล้วกันนะครับ นะฮะ โอเคเดี๋ยวผมเอาเกงก้าออกไปก่อนดีกว่านะฮะดูทรงแล้ว ไม่ได้ช่วยอะไรจริงๆนะครับ <laughs> คือถ้าเอามาเสกหรือไม่ใช่หรือเอามาหลับมา ลดเลือดของ Entei น่าจะได้เรื่องนะครับแต่ถ้ามาทำตัวอื่นมัน ไม่น่าไหวนะฮะไม่น่าได้เรื่องนะฮะ โอเคผมก็ ขอเอาเลโกซ่าขึ้นหน้าเลยแล้วกันนะครับ โอเค หมุนก่อนค่ะ เหลืออีกกี่รอบอ่ะมาเหลืออีก16แต้มนะครับ ว่ากันไป ตอนนี้เจอเซอร์ไนท์นะครับ อุกกาบาตยัดหน้าครับผม ผมว่าเกม PokeTown เป็นเกมที่มีเสน่ห์นะฮะแต่ค่อนข้างหาโปเกมอนยากนะครับตรงที่ ถ้าเราจะกลายขั้นสูงสุดอาจจะต้องเปิดเยอะหรือ ต้องใช้ตัวเยอะนะครับเพื่อในการอัพดาวหรืออัพ ร่างเมกานั่นเองนะฮะ นั่นแหละ แต่เราเข้าไทยฮะน่าจะเล่นได้มากกว่านี้นะครับ ใช่ไหมฮะ โอเค เดี๋ยวสล็อตอีกแล้ว จริงครับผม วนลูปอยู่ตรงนี้แหละ <laughs> โอเคเหลืออีก7 stamina นะครับน่าจะได้อีกสัก2รอบ ยิงเข้าไปครับ โอเครอบเดียวครับรอบสุดท้ายละ หายากจริงๆฮะไม่เจอเลย หรือว่าจะจับง่ายๆนะครับไม่ใช่ฮะจับยากมาก ครับผม โอเค เดี๋ยว stamina หมด <laughs> ลืมไปว่าจะไปลอง test โอเค เดี๋ยวลอง test สนอแลกให้ดูนะครับ ตัวที่ได้มาจากกิจกรรม login นะครับ ก็ไม่ได้ลอง test ให้ดูนะฮะ คือไม่ได้ลองใช้ให้ดูใช่ไหมหลายวันแล้วนะฮะ โอเค เดี๋ยวผมขอ up level หน่อยแล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยวจะมาดู skill กัน ว่ามีอะไรบ้างสำหรับสนอแลกนะฮะ แล้วก็พรุ่งนี้น่าจะได้บางกีฬาแล้วนะครับ ถ้า login ครบ 7 วัน 30 แล้วครับผม ตอนนี้ 31 โอเค แต่ร่าง Mega เนี่ยสุดยอดนะ โคตรเท่ อยากได้มากเลย มันต้องใช้หลายตัวนะฮะ ดู skill นะครับ skill เหมือนมีน้อยนะฮะ มี Body Slam นะฮะ นั่นแหละ แต่ skill นี้ค่อนข้างรุนแรงนะฮะ damage 150 เลยทีเดียว แต่แม่น 90 คือแม่น 95 บางทีแม่งยังไม่โดนเลย <laughs> ต้องนั่นแหละ ต้องว่ากันนะครับ โอเค ผมก็ทำมาหน่อยหนึ่งแล้วนะฮะ ให้เป็นสีฟ้าเรียบร้อยแล้ว แต่ในเรื่องอัพดาวยังไม่ได้อัพนะครับ ผมก็ไปตีมอนซักเวลเท่ากันแล้วกันนะฮะ ในด่าน battle นะอันนี้ไม่ใช่นะครับ เข้านี้แล้วกัน การผจญภัยฮะอันนี้โอ้โห30 กว่า ไว้ก่อนแล้วกัน อันนี้ 20 20อันนี้แล้วกันนะครับ เข้าไปเลย ไปลุยนะครับ ด่านยังไม่ได้ผ่านเยอะแยะเลยนะฮะ เหมือนจะผ่านได้บางด่านแล้วด้วยนะครับ เพราะฟาร์มมาเยอะพอสมควร โอเค มาดู skill พลังจิต อันนี้เพิ่มพลังป้องกันนะครับ ผมขอลองใช้ skill พลังจิตก่อนเลยดีกว่านะฮะ เพิ่มพลังป้องกันสเปคนะครับ อันนี้อีก <laughs> ตีสถานะไฟไหม้นะฮะ ค่อนข้างงานหยาบนะครับ แล้วก็ตีเข้าแค่ครึ่งเดียวนะฮะ เหมือนจะเป็นอย่างนั้นนะครับ โอ้ ก็ได้อยู่นะ ก็ได้อยู่นะ พุ่งชน พุ่งชน เอาพุ่งชนนะ ตอนนี้ตีไม่เข้านะฮะ ขอเปลี่ยนตัวก่อนเลยดีกว่านะฮะ เหมือนจะติดบัฟ <laughs> อะไรสักอย่าง เอาเปลี่ยนไม่ได้ด้วยนะครับ skill แรกนะฮะ ชนเหมือนกันนะฮะ มันต่างกันตรงไหน โอเค จัดไป เรียบร้อยนะครับ ก็ถือว่าได้เรื่องในระดับหนึ่งนะฮะสำหรับสนอแลก เอาแล้วเจอสโนโบคิงนะฮะ ยาโดรันนะฮะ ยาโดคิง โอเค เอาอันไหนดี อันนี้แหละ skill damage ค่อนข้างแรงนะ อุ้ยกระแทก 400 นะครับ แล้วเขาติดสถานะตีไม่ได้ด้วย น่าจะติดมืนนะฮะ โอเค ถือว่าดูดีเลยนะ ตัวที่แจกนะครับ อันนี้มันตีครึ่งเดียวอีกแล้วเหรอ ปั๊บ โอเค <laughs> คิดจะมาหือก็ สโลโบไม่ใช่สนอแลกเหรอ ไม่ใช่แล้วนะฮะ ติดชานะ เราติดชาไม่ใช่เขา โอเคตัวนี้น่าจะตายนะครับผมขอเปลี่ยนตัวเลยดีกว่านะครับ เอาเลกุซ่าเนี่ยนะมาสู้ <laughs> ถามว่าโหดไหมผมว่าโหดนะเดี๋ยวต้องรอกายร่างอีกทีนะครับ น่าจะเด็ดขึ้นเยอะกว่านี้ ปั๊บ ลงไปนอนนะครับเจอพายุลมคาดบิน skill บินนั่นเองนะฮะ เอาแล้วเจอ นี่ข่วนเข้าไปนะดอกเดียวหลับ โอเค เซอร์ไนท์เหรอ เราตีไม่เข้านะครับมี skill ตีที่ ก็ได้อยู่นะ skill หิน นะครับ อันนี้ เพิ่ม speed ตัวเองนะฮะ อ๋อลด speed ชาวบ้าน <laughs> ไม่ได้อ่านได้ถี่ถ้วนก่อนนะขออภัย ลด speed ชาวบ้านนะครับเราตีอีกทีนึง กบาดยัดหน้านะครับจบแล้ว ก็ถือว่าได้เรื่องนะแต่เสียดายครับหาไม่เจอจริงๆนะสำหรับ Entei โอ้โหอุตส่าห์มีมาให้จับนะครับคือมันไม่ใช่ร่างเด็กด้วย มันเป็นตัวใหญ่เลยนะฮะโปเกมอนระดับ S เลย เราไปดู Entei คร่าวๆดีกว่านะฮะสำหรับใน book ตรงไหนวะ <laughs> ขอหาก่อนแล้วกันนะครับ น่าจะเป็นในนี้นะฮะ เอ้ยผมก็มีเมตาการ้อนแล้วนี่หว่ายังไม่ได้เรียกนะครับเดี๋ยวเรียกออกมาแล้ว ให้ดูนะว่าโหดขนาดไหนนะฮะ อันนี้ Entei ตัวเล็กนะครับ แต่นั้นคือ Entei ตัวใหญ่นะฮะ ที่มีมาให้จับนะครับ รีไปหลายพันเลยไปเลยไม่เจอนะฮะ ว้า เท่เท่บาชาโมเท่ ไหนว่า Entei Entei อยู่ไส <laughs> ก็ถือได้ว่าได้เรื่องในระดับหนึ่งนะครับ ผมว่าเกมนี้แหละน่าเล่นนะแต่ ไม่เข้าไทยสักทีนะครับก็เลยเล่นได้ไม่เต็มที่นะฮะโอเค Entei ตัวใหญ่ก็เหมือนโปเกซาก้านะแต่ผมว่าน่าจะโหดกว่านะครับมันน่าจะทำอะไรได้มากกว่านะฮะแล้วก็มีร่างเมกาด้วยนะครับเมกาทูก็นี่เลยนะ ถือว่าสุดยอดนะครับแต่ต้องใช้ โอ้โห 1,500 ชิปนะ 1,750 ชิปนะครับ เยอะพอสมควรนะฮะ โอเค ถ้ามันย่อยได้นะจะเด็ดมากนะครับ อันนี้คือ reset อ๋อเอาออกนะฮะ อ่ะโอเคคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับสำหรับการจับ Entei แต่ไม่เจอนะฮะมันหาไม่เจอจริงๆ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ see you again นะครับ